สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 19 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 3 EP นะครับ EP 1 2 คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก EP 2 2 คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก EP 3 ตบท้ายด้วยขนมกรุบกริบเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ก็ฝากติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย เริ่มต้นกันที่ EP 1 ครับ 2 คู่แมนซิตี้กับเซอร์เวนาสเวนดา บาร์เซโลนากับรอยัลอัลเบิร์ต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกครับ แมนซิตี้กับเซอร์เวนาสเวนดาแข่งขันกันตอนตี 2แมนซิตี้ต่อ 3 ลูก แน่นอน แมนซิตี้เล่นในบ้านใหญ่กว่าเหนือกว่า ชั้นทีมชั้นลีกชั้นผู้เล่น ฟอร์มการเล่นดูดีกว่าหมดจดจริงๆ ในขณะที่เซอร์เวนาสเวนดาเป็นทีมจากเซอร์เบีย ผลงานเกมลีกก็ประมาณนึง 5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 แต่ก็ยังว่าครับมันวัดเวทกันลำบากอ่ะ คือแมนซิตี้มาจากอังกฤษในพรีเมียร์ลีก คู่แข่งมันก็แบบนึง เซอร์เวนาสเวนดาทีมจากเซอร์เบียคู่แข่งในลีกมันก็อีกแบบนึง เพราะนั้นมันวัดอะไรกันลำบากมากนะ จะว่ากันไปแล้วอ่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามองอย่างนี้ก็จะเห็นว่าแมนซิตี้มันใหญ่กว่าเซอร์เวนามันเป็นรอง แมนซิตี้ก็ต่อราคาแพง ใหญ่กว่าเหนือกว่านะใช่ไหมก็เอาราคาถึง3ลูก ไหวปะล่ะ3ลูกอ่ะ เพราะนั้นต้องนี่ครับส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายแน่นอนครับในส่วนของราคาพูไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่างเซอร์ไพรส์ไม่มี เพราะยืนอยู่กับแมนซิตี้ล้วนๆปรับราคาลดลงครบถ้วนในช่องนี้ และเรทก็ต่ำเตี้ยมาก 1.05 1.07 ช่องเสมอปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ตัวเลขก็ระดับ 10 กว่า 16 17 18 เจ้าที่ปรับลดลงเจ้าเดียวนั่นก็ปรับถึง 20 นะ ปรับลดลงมานี่ก็เท่ากับเพื่อนๆกันนั่นแหละ ในขณะนี้ช่องทีมเยือนนี่ขึ้น 3 ลง 2 แต่แทบไม่ต้องสนใจลูกศรครับ สนใจตัวเลขเลย 40 กว่า 50 กว่า เพราะนั้นแมนซิตี้มาแน่นอน แฮนดิแคปนี่แหละครับประเด็นสำคัญ 3 ลูก ปรากฏว่า 3 ลูกนี้ก็ยังหยุดเจ้าไม่ได้นะ เพราะเจ้ายังคงเชื่อมั่นแมนซิตี้ว่าจะกำราบ 3 เม็ดได้อย่างไม่ยากเย็น ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยครับในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับแมนซิตี้ก็จัดแมนซิตี้ครับไปเป็นทีเด็ดตัวในสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ครับ ไปเป็นของแพงของดีอยู่ต่อแมนซิตี้ นะตัวแรกใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอังคารศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ที่ 2 เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปบาร์เซโลนากับรอยัลแอนต์เวิร์ป นะบอลสเปนเจอกับบอลเบลเยียม แน่นอน คู่นี้ก็คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ บาร์ซ่าใหญ่กว่า ชื่อชั้นทีมดีกว่า ชื่อชั้นผู้เล่นดีกว่า ลงเล่นในบ้านด้วยนะชั้นลีกชั้นประเทศโอ้มันดีกว่าหลายอย่าง ในขณะที่รอยัลแอนต์เวิร์ปเป็นทีมจากเบลเยียม นะออกมาเยือนอีกต่างหากดูเป็นรองเยอะ ไม่แปลกหรอกครับที่วันนี้ราคาบาร์ซ่าต่อ2ลูกจริงๆก็ดูจะต่อถูกกันด้วยซ้ำนะ คู่นี้ก็แข่งขันกันตอนตี 2เหมือนกัน นะบาร์ซ่าต่อ2ลูก แต่อย่างไรก็ตาม บอกแล้วครับว่า เราเทียบเรื่องผลงานลำบากเพราะบาร์ซ่าเล่นในลาลิก้าคู่แข่งมันก็อีกชั้นหนึ่ง รอยัลแอนต์เวิร์ปลงเล่นในลีกเบลเยียมก็อีกชั้นหนึ่ง เพราะนั้นหลักๆคงต้องส่องพูลด้วยแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายครับในส่วนของราคาพูลปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบาร์เซโลนา ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่เจ้ามันปรับแบบนี้ ไม่กลัวบาร์ซ่าแต่กลัวโอกาสเสมอปรับราคาลดลงหมดเลย กลัวโอกาสทีมเยือนก่อนรอยัลแอนต์เวิร์ปปรับราคาลดลงหมดเลย เฮ้ย กลายเป็นว่าพูลเลือกโอกาสเสมอกับทีมเยือนนะ แฮนดิแคปราคา2ลูก เจ้านะฮะรายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อและปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง คู่นี้แฮนดิแคปนี้บอกเลยครับ เจ้าเลือกอยู่กับรอยัลแอนต์เวิร์ปเลือกอยู่กับบอลรองในราคารอง2ลูก ไม่กลัวบาร์ซ่า สำหรับคู่นี้ถ้า ท่านใดไม่ชอบปล่อยผ่านเลยนะ เอาตามที่แบบ เลือกเอาแต่ใจท่านเลย เพราะ แอดเองก็ บอกเลยว่าก็ส่วนความรู้สึกแอดเหมือนกันนะแต่ข้อมูลมาอย่างนี้ แอดก็ว่าตามข้อมูล นะภูมิแฮนดิแคปนี้ สวนรองรอยัลแอนต์เวิร์ปครับ เป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสวนรองนะ สวนรองรอยัลแอนต์เวิร์ปทีมจากเบลเยียมครับรองในราคา2ลูกจัดไป เพราะฉะนั้นบอลโอเค EP 1 ประจำค่ำคืนวันอังคารยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2คู่ ต่อแมสซี่รองรอยัลแอนต์เวิร์ป ใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 และ EP 3 นะ EP 2 ก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน EP 3 เป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฝากรบกวนติดตามด้วยขอบคุณครับ